โจทย์ใน part นี้นะคะ เขาต้องการให้เราเอ่อ appropriate basic angle นะคะ หมายความว่าในโจทย์แต่ละข้อที่เขาให้มาเนี่ย เราช่วยทำให้อยู่ในรูปของ basic angle ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำกันยังไงนะ เขาบอกว่ามีข้อแม้ว่า without using a calculator ค่ะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลข อ่ะ เรามาเริ่มดูกัน ปกติเวลาเราเจออย่างเนี้ย ครูขอเลือกข้อ C แล้วกันนะคะ tan เจ็ดพายส่วน สี่ ปกติเราเจอแบบนี้เราสามารถใช้ calculator ได้เนาะ แต่ว่าใน part นี้เขาบอกว่า เออ ห้ามใช้ ทีนี้เวลาเราห้ามใช้นะ เราจะมาเริ่มเป็นแบบนี้ก่อน tan เจ็ดพายส่วน สี่ สิ่งที่เราจะต้องแอบรู้นิดนึงค่ะ ว่าพายส่วน สี่ เนี่ย เปรียบเหมือน สี่สิบห้า องศา อ่ะ มองเห็นไหมอาจจะขอเปลี่ยนสีหน่อย มันคือ สี่สิบห้า องศาเนาะ สี่สิบห้า เนี่ย ถ้ามันคูณ เจ็ด เข้าไปมันจะกลายเป็น สามร้อยสิบห้า แอบคูณเปลี่ยนจากเรเดียนให้มันเป็นดีกรีค่ะ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค ไอ้สามร้อยสิบห้า หรือว่าเจ็ดพายส่วนสี่เนี่ย มันอยู่ใน quadrant ที่สี่ค่ะ พอมาอยู่ใน quadrant ที่สี่เนี่ย เราจะได้แบบว่าประกอบมุมใหม่เกิดขึ้น กลายเป็นมันมี tan ใช่ไหม เราจะเขียน tan แต่เราจะประกอบใหม่ว่าเจ็ดพายส่วนสี่เนี่ย เราจะประกอบให้มันมี basic angle หรือตัวอัลฟาเกิดขึ้น เราจะประกอบจากยังไง อ่ะ ปกติเรามาดูกันก่อนนะคะ ถ้าเราพูดถึงเป็นดีกรีเนี่ย มันจะเป็นศูนย์องศาหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วพอวนครบหนึ่งรอบจะกลายเป็นสามร้อยหกสิบองศาเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนดีกรีเป็นเรเดียนหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็คือพายเนาะสามร้อยหกสิบมันก็คือสองพายใช่ไหมคะ ที่ต้องเกริ่นแบบนี้เพราะอะไร เพราะข้อนี้ tan มันดันไปอยู่ใน quadrant ที่สี่ค่ะ เราจะต้องเขาเรียกว่าการที่มันกลายเป็นเจ็ดพายส่วนสี่ได้ เพราะว่ามันมาจากสองพายสามร้อยหกสิบแล้วมันลบไปสี่สิบห้าองศา มันถึงจะเท่ากับสามร้อยสิบห้าใช่ไหม เราจะใช้วิธีการเปลี่ยน อ่ะ concept มันก็คือเหมือนสามร้อยหกสิบองศาค่ะ คือเขียนดีกรีไว้ให้เข้าใจไปในตัว ลบสี่สิบห้าองศาเห็นไหมตัวที่มันเป็น basic angle คือสี่สิบห้าองศาตัวนี้แหละค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเรเดียนสามร้อยหกสิบคือสองพายสี่สิบห้าองศาในที่นี้ก็คือพายส่วนสี่ค่ะ เห็นไหม จริงๆแล้วอ่ะไอตัว basic angle อะค่ะ เราสามารถแอบดูไอตัวท้ายตรงนี้ได้ ว่ามันเป็นพายส่วนสี่พายส่วนสามพายส่วนหกอะไรแบบเนี้ย ตัวนั้นมันจะมาอยู่เป็นตัวข้างหลังเป็น basic angle แบบนี้ เสร็จแล้วยังไงต่อ อ่าใน part นี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่า โอเค มันมี tan เราจะเขียน tan ค่ะ เสร็จแล้วไอตัว basic angle ตัวนี้แหละ เราเอามาเขียนต่อท้ายเลยว่าคือพายส่วนสี่ทีนี้เราจะไปดูกันหน่อยว่าเออไอ quadrant ที่สี่เนี่ย tan มันเป็นบวกหรือเป็นลบครูว่าหลายคนคงแบบได้รับการท่องมาเป็นแบบนี้ค่ะ อ๋อ Santa cos หมายความว่าอะไรที่พูดกัน หมายความว่าอันนี้เป็นการพูดถึงตัวที่เป็นค่า positive หมายความว่าถ้าอยู่คอลัมน์ที่สี่ เมื่อกี้ครูพูดว่า all Santa cos มันไปตกคำว่า cos ใช่ไหมคะ แสดงว่าคอลัมน์ที่สี่ค่า cos เป็นบวก แสดงว่าเราต้องการ tan ในคอลัมน์ที่สี่ แสดงว่าตัวอื่นเป็นลบ cos เป็นบวก แสดงว่าตัวอื่นเป็นลบในที่นี้ก็คือ tan ติดลบนั่นเอง เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องหาต่อไปคือ part นี้เขาบอกว่าห้ามใช้ calculator นะ แสดงว่าโดยพื้นฐานเราก็คงจะต้องแอบรู้มาสักหน่อยค่ะ ว่า tan สี่สิบห้า องศามันคือหนึ่งแล้วมันก็ติดลบแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ